ลืมภาพตัวสูงไปเลยสำหรับคันนี้ตอนนี้คันนี้แสดงว่าจัดช่วงล่างมาแบบจัดเต็มเลยเหมือนกัน
ลืมไปเลยครับผม จัดเต็มมาเลยครับพี่
นะครับช่วงล่างนี่ข้างหน้านี่โหลดไปประมาณเท่าไหร่ครับ
ด้านหน้าโหลด4นิ้วครับพี่
4 นิ้ว
โหลด4นิ้วครับผม fitment ก็จะประมาณนี้4สอด5สอดตามวัยรุ่นเขาชอบทรงนะ ถ้าวัดตามตลับเมตรก็คือ4นิ้ว ใช้ในชีวิตประจำวันนี้เราก็จะมีฝาปิด
ครับ
อันนี้คืองานโชว์นะครับเราก็จัดให้ไปงานบางแสนโดยตรงเลย
คันนี้เนี่ยตัวเครื่องก็คือเป็นเครื่องที่มาตั้งแต่ตอนซื้อรถเลย
ใช่ครับผมยังเครื่องเดิมอยู่ครับพี่
แต่ทำไมหัวฉีดมันเป็นหัวฉีดแบบ iArc เงี้ยครับ
ขอชิดอะไรยนต์เป็นคนจัดการให้ครับพี่
เอาเหรอ
ใช่ครับผม
คือมันทำได้ด้วยใช่ไหม
ทำได้ครับพี่ แล้วก็ยังใช้งานได้ปกตินะ
อ๋อ
ไปกลับมาแล้วหลายจังหวัดนะครับพี่
ครับ
ล้อก็เต็มหลังรถเนี่ย แต่งสวยแล้วก็ใช้งานได้ด้วยครับพี่ผมเป็นร้านล้อแม็กปะยางอยู่แล้วครับ เวลาลูกค้ายางแตกมาไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่มีรถคันนี้เราก็ต้องใช้รถอีกคันหนึ่งขึ้นแม่แรงกลับไปหาลูกค้า
ครับ
แล้วก็ถอดล้อกลับมาเปลี่ยนที่ร้าน
อ๋อ
แล้วก็กลับไปใส่ให้ลูกค้าคืนอีกกลายเป็น4รอบ
สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูรถแต่งกันนะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับเป็นรถแต่งที่ได้แชมป์ด้วยนะครับเป็นแชมป์การประกวด Car Modify Contest นะครับจากสนามบางแสนที่ผ่านมานะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเขาโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นเลยนั่นคือรถของก้องล้อซิ่งชลบุรีนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ครับผมมาเปิดตัวรถใหม่ของผมด้วยครับเป็นรถ Hilux Revo Z Edition นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตเข้าแก๊งสำหรับใครที่เป็นสาย Revo ด้วยและเดี๋ยวคันนี้ครับผมจะทยอยแต่งไปเรื่อยๆนะครับใครมีความเห็นนะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยควรแต่งอะไรบ้างนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับช่วยออกความคิดเห็นหน่อยครับว่าคันนี้เนี่ยจะเอาไปแต่งอะไรดีนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาเพื่อนนะครับไปพูดคุยกับกล้องกันครับแล้วก็ไปดูรถกล้องกันด้วยครับว่ารถกล้องเนี่ยเขาตกแต่งอะไรมาบ้างนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับกล้องกันครับไปครับสวัสดีครับกล้อง
สวัสดีครับพี่เอ็มครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมก้องอเรนขอนันนีนะครับหรือว่าในนามเพื่อนรู้จักก้องล้อซิ่งชลบุรีครับผม
กล้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับต้องบอกเลยว่าถ้าใครที่เป็นสาวกรีโวนะครับจะเจอกล้องกันบ่อยมาก
ใช่ ครับผม ครับผม
นะครับแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเปลี่ยนหน้าใหม่ก่อนวันงานไม่กี่วันเอง
ใช่ครับผมเสร็จแบบทันงานพอดีเลยพรุ่งนี้เช้าเสร็จคืนนี้เลย
เรียกง่ายๆว่าแปลงด่วนเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับเฮ้ยซึ่งแปลงแล้วสวยมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ค่อยเห็นหน้าของตัว
สวยนะครับ
Fortuner GR ที่เป็นสีนี้สักเท่าไหร่
ใช่ครับผม
นะครับส่วนใหญ่เราเห็นสีอื่นเนาะเห็นสีแดงมาแล้วสีขาว
สีแดงครับ สีดำสีขาว
คันนี้ต้องบอกเลยว่าผ่านมาหลาย step มากๆนะครับเมื่อครั้งที่แล้วเป็นสีน้ำเงินแต่ไม่ใช่หน้านี้นะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมเป็นหน้า GR ตัวเตี้ยครับผม
เป็นหน้า GR ตัวเตี้ยคันนี้นี่ทีแรกเป็นรถปีอะไรครับ
ปี 2015 เลยครับพี่ตัวสูงตัวแรกเลยครับพี่
ก็คือเป็นตัวสูงด้วย
ใช่ครับตัวสูงด้วย
นะครับลืมภาพตัวสูงไปเลยสำหรับคันนี้ตอนนี้คันนี้แสดงว่าจัดช่วงล่างมาแบบจัดเต็มเลยเหมือนกัน
ลืมไปเลยครับผม จัดเต็มมาเลยครับพี่
นะครับช่วงล่างนี่ข้างหน้านี่โหลดไปประมาณเท่าไหร่ครับ
ด้านหน้าโหลด4นิ้วครับพี่
4 นิ้ว
โหลด4นิ้วครับผม fitment ก็จะประมาณนี้4สอด5สอดตามวัยรุ่นเขาชอบทรงนะถ้าวัดตามตลับเมตรก็คือ4นิ้ว ครับ
ก็คือโหลดลงมา4 นิ้ว
ครับใช่ครับ4 นิ้ว
นะครับปกติถ้าเกิดว่าเป็นตัวสูง
ใช่ครับ
รูล้อมก็ต้องเป็น6 รูไหม
6รูครับพี่
ครับ
อันนี้แปลงอีกครับพี่
อ๋อ
แปลงอะแดปเตอร์เหล็กนะครับ6ออก
แล้วก็คันนี้มีเบรกแบบเต็มมาก
มีเบรก ใช่ครับ run stop ที่380
เป็นจาน380แล้วก็เป็นเบรก6 pot โหแล้วล้อตัวนี้ก็คือสามารถใส่เบรกกับจาน380ได้เลย
เลน ใช่ครับผมตัวนี้ล้อเป็นเลนโซ่ครับไม่ติดเบรกครับตัวนี้แข็งแรง
เฮ้ยและก้านแบบก้านสวย
เบรกตัวนี้บอกเลยว่าสมรรถนะการเบรกดีมากเลยพี่นะจริงครับจากผู้ใช้งานครับแบบเบรกอยู่เลยนะครับจะมาความเร็วขนาดไหนก็เจอน้ำเจอฝนเบรกอยู่เลยนะต่างจากเดิม
ใช่ไหม ใช่ปะ นะครับ
fitment เดิมมากเลย
จริงๆคนแต่งรถนะครับก็อย่างที่ว่าไปว่าพอแต่งเพิ่มเติมเนี่ยบางทีคนก็บอกเฮ้ยแต่งแล้วได้อะไรแต่จริงๆแล้วอ่ะมันได้ตอนที่ต้องใช้
ใช่ น่าจะผม อยากจะมาลองคันนี้ก็ได้นะครับลองรถร้านก่อนนะก่อนที่จะตัดสินใจเปลี่ยนเบรกได้ครับผม
ครับ นะครับใครอยากที่จะลองนะว่าเบรกคันนี้ดีไม่ดียังไงนะครับมาลองได้เพื่อที่จะตัดสินใจ
ลองมาขับคันนี้ก่อน ครับผม
นะครับนี่แล้วก็คันนี้เนี่ยจริงๆช่วงล่างก็มีการเซ็ตใหม่หมดเลย
โช้คด้วยสปริงด้วยแล้วก็ปีกนกด้วยครับ
อ๋อ
คือเดิมทีมันเป็นตัวสูงครับพี่เอ็มถ้าเกิดโหลดเยอะนะครับองศาล้อมันจะไม่ได้ล้อแบะทันทีเลยครับ
ครับ
ทำให้กินยางครับผมก็ต้องเปลี่ยนช่วงล่างใหม่เลย
ครับ อ๋อ
ชุดนี้เป็นของ Profender ทั้งชุดเลย
อันนี้ก็เป็นสำหรับตัวโหลดเลยแล้วโช้คก็โช้ค
ใช่
Profender เหมือนกัน
Profender ครับทั้งเซ็ตเลยสปริงด้วยครับผม
นะครับมีความจำเป็นนะว่าถ้าโหลดเยอะจริงๆควรที่จะต้องเปลี่ยนปีกนกด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเพราะปีกนกเนี่ยมันจะหุบเข้าไป
ใช่ครับผม
เพื่อให้เวลาตั้งศูนย์แล้วมันสามารถตั้งได้อันนี้คือแบบเต็ม
ตั้ง
steam นะครับแล้วก็ยางคันนี้ใช้ยางเป็นไซส์275 40 18 โอ้โห275เลยข้างหน้า
40 R18 ครับผม 275ครับไม่ล้นนะครับสำหรับ Toyota ครับไม่ล้นนะ
อันนี้คือข้างหน้าโหลดประมาณ4นิ้วแล้วข้างหลังครับโหลดประมาณเท่าไหร่ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นตัวสูงนะครับย้ายแหนบครับเดิมทีตัวสูงเนี่ยแหนบอยู่ด้านบนเราย้ายจากด้านบนลงด้านล่างครับแล้วก็มีย้ายตำแหน่งครับจากโช้คไขว้มาเป็นโช้คคู่โช้คตั้งครับผม
ตัวแหนบอันนี้เราไล่ยังไงบ้างครับ
ไล่แหนบให้เหลือ2แผ่นแล้วก็มีแหนบกระดานด้วยแผ่นหนึ่งแล้วก็ตัดครึ่งครับทำเป็น step รถแข่งครับพี่แล้วก็มีตัว
อ๋อ
รัดแหนบด้านหน้าก็โหลดประมาณ8นิ้วเลย
8 นิ้ว
8นิ้วเลยครับ8นิ้วเหลือประมาณทัก2ศอดวัยรุ่นเรียก2ศอดเลยครับพี่เอ็ม
นะครับอันนี้มีวาล์วชัสซีด้วย
เว้าคัสซีเพื่อจะหลบเต้าแหนบแล้วก็ระยะการเด้งก็จะเหลือมากขึ้นเวลาขับขี่เนี่ยมันจะไม่กระด้างไม่กระแทก
อ๋อมันก็จะนุ่มนวลมีระยะยุบได้เยอะ
ใช่ครับผม ใช่ครับพี่
ใช่ไหมครับนี่แล้วก็ด้านหลังอันนี้ก็เป็นล้อเลนโซ่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อันนี้กว้างเท่าไหร่
9.5 ครับพี่เลนโซ่ 95G ครับผม
กว้าง 9.5 นะครับแล้วก็อันนี้ลอง spacer นะเพื่อให้ออกมาอีกนิดนึง
ครับผม 1 นิ้วครับผม
จริงๆสำหรับรีโวเนี่ยสามารถใส่ล้อได้ถึง10 นิ้วครึ่ง
10 นิ้วครึ่ง
สบายๆแบบไม่ล้น
ก็ยังไม่ล้นครับผม
<laughs> คือทรงสวยมากแล้วก็คันนี้เนี่ยมีการเสริมคาร์บอนนะครับตามจุดต่างๆทั้งแก้มเป็นแก้มคาร์บอนประตูคาร์บอน
ใช่ แก้มคาร์บอนประตู4บานแล้วก็
นะครับอันนี้หุ้มใช่ไหม
เป็นงานหุ้มครับผม
เป็นงานหุ้ม
แล้วก็ฝาท้ายด้วย1บานครับผม
อ๋อฝาท้ายเป็นฝาท้ายคาร์บอนด้วย
ใช่
นะครับถามกล้องดีกว่า
ครับผม
ว่าการแปลงหน้าครับกล้องยากไหม
จริงๆแล้วอะไรเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับพี่ด้านหน้านะครับจากเดิมทีเป็น
ครับ
GR ตัวเตี้ยตัวนี้มาใส่เป็น Fortuner ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากระจังหน้ากันชนครอบด้านข้างรวมถึง ไฟตัดหมอกมีแก้มต้องเปลี่ยนด้วยเป็นของ Fortuner ครับแต่จริงๆแล้วสเต็ปของ
ครับ
Toyota เนี่ยอะไรเนี่ยมันแทบจะใช้กันได้หมดเลย
แสดงว่าข้างหน้าเนี่ยแทบไม่เหลืออะไรของเดิมเลย
ใช่ไม่เหลืออะไรเลยพี่
นะครับแต่พอเวลาใส่เนี่ยก็คือสามารถใช้กับจุดเดิมได้เลย
ใช่ครับจุดเดิมได้เลยครับพี่สเต็ปนี้ก็ชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีจัดให้ครับ2 วันเสร็จครับพี่เสร็จวันนี้พรุ่งนี้เช้าไปงานบางแสนต่อเลย
ใช่ไหมโอ้โห ด่วนมาก
สดๆเลยครับเร็วมาก
คือการแปลงจริงๆใช้เวลาไม่นาน
ครับแต่ต้องทำสีประมาณสัก1 อาทิตย์ครับผม
อ๋อใครอยากที่จะทำก็ต้องเตรียมตัวด้วยในเรื่องของการทำสีนะครับแต่ถ้าเป็นพวกสีเดิมอาจจะง่าย
มีการเตรียมของ ใช่ครับ สีเดิมอาจจะง่ายคือตรงรุ่นเลยแต่ว่า
ครับ
รถของเรามันเป็นสีน้ำเงินไง
ใช่
มันจะไม่ตรงรุ่น
นะครับนี่คือสวยมากแล้วก็เข้ารูปมากเอาจริงถ้าดูด้านหน้าเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าอันนี้คือการแปลง
ว่า ใช่เนียนมากเลยพี่
เพราะทุกอย่างมันเนียนมากเหมือนรถออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยแก้มอันนี้เราต้องใช้แก้มของ
ครับ
Fortuner
ใช่ครับไปหุ้มใหม่ครับพี่เพื่อให้มันเข้ากันกับประตูสีบานของเรานะครับเป็นทรงสวย
ครับจริงๆมันแตกต่างกันตรงไหนอะก้อง
คือถ้าเป็นรีโวเนี่ยไฟเขาจะสั้นกว่า
อ๋อ
รีเจนเดอร์ตัวนี้เขาจะไฟจะยาวกว่าพี่
ครับก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนแก้ม
part ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็คิ้วนี่ด้วยใช่ปะ
ใช่อะไหล่เก่าของคันนี้ผมก็เลยโยกไปใช้อีกคันหนึ่ง
ประหยัดไปเลย
ประหยัดไปเลยพี่
คันนู้นก็ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อครับผม
นะครับนี่แล้วคันนี้คือต้องบอกเลยว่าเก็บห้องเครื่องแบบสวยมากวันนั้นเนี่ยก็คือเปิดห้องเครื่องโชว์ไปเลย
ไปอย่างนี้เลยครับพี่
เครื่องยนต์คันนี้เดิมทีเป็นเครื่องยนต์ตัวไหนครับ
2.4 เลยครับพี่
ทำอะไรไปบ้างครับ
สเต็ปห้องเครื่องนะครับก็เป็นเปลี่ยนหัว fitting ทั้งหมดเลยแล้วก็มีสเต็ปไล่ข้างด้วยครับมีระบบน้ำมันครับเก็บสายไฟนะครับก็ชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีจัดสรรให้นะครับผมขึ้นอินเตอร์ใหม่นะครับแล้วก็เทอร์โบ F55 ที่โดดเด่นสงสัยได้ที่หนึ่งเพราะว่าท่อใบนี้แน่เลยพี่เอ็ม
ท่อใช่ไหม เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
เพื่องานนี้เลยครับใช้ในชีวิตประจำวันนี้เราก็จะมีฝาปิด
ครับ
อันนี้คืองานโชว์นะครับเราก็จัดให้ไปงานบางแสนโดยตรงเลย
คันนี้เนี่ยตัวเครื่องก็คือเป็นเครื่องที่มาตั้งแต่ตอนซื้อรถเลย
ใช่ครับผมยังเครื่องเดิมอยู่ครับพี่
แต่ทำไมหัวฉีดมันเป็นหัวฉีดแบบ iArc เงี้ยครับ
ขอชิดอะไหล่ยนต์เป็นคนจัดการให้ครับพี่
เอาเหรอ
ใช่ครับผม
คือมันทำได้ด้วยใช่ไหม
ทำได้ครับพี่แล้วก็ยังใช้งานได้ปกตินะไปกลับมาแล้วหลายจังหวัดนะครับพี่
อ๋อ ครับ
ล้อก็เต็มหลังรถเนี่ย แต่งสวยแล้วก็ใช้งานได้ด้วยครับพี่เอ็ม
โหผมชอบมากเลยคือคลีนมากด้านข้างเนี่ยก็คือเก็บสีใหม่หมดเลยปิดรูด้วยใช่ปะ
ครับ ปิดรูด้วยครับพี่
ทำสีปิดรูนะครับแบตนี่อยู่ด้านหลัง
ใช่ อยู่ด้านหลังย้ายไปด้านหลังครับพี่
นะครับ
แล้วก็ติดสวิตช์ burn ด้วย
มีสวิตช์ burn ยางด้วย
เผื่อแบบว่าเราอยากแบบลงสนามอย่างเงี้ยอยากจะ burn ก่อนออกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับแล้วอย่างคันนี้นี่เราใช้เทอร์โบ F5 เนี่ยเราทำเป็นสเต็ปแข่งขันด้วยไหมหรือว่าทำแค่แบบเท่ๆอย่างเดียว
คือสเต็ปวิ่งได้ครับผมวิ่งได้แต่ว่าถ้าเกิดจะไปเทียบเวลาเขาเงี้ยเราไม่มีเวลาครับคือสเต็ปวิ่งใช้งานแล้วก็อยากเล่นกับเขามีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยมาก็ไปร่วมกับเขาได้
อ๋อ เอาแบบพอสนุกสนุก
พอสนุกครับผม
แสดงว่าเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เดิม
เดิมจริงๆครับพี่ด้านในเนี่ยคือไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเดิมๆเลย
แสดงว่าเครื่องยนต์นี้อึดมากนะ
อึดมากเลยพี่ผมออกรถตั้งแต่ปี15นะปีนี้2023แล้วอะ
ครับ
7-8 ปีแล้วพี่
อึดไม่อึดเทอร์โบพังไปไม่รู้กี่ลูกแล้ว
ตั้ง7ลูกแล้วครับพี่
เทอร์โบพัง7ลูก
แต่ว่าเครื่องยนต์ไม่พัง
เฮ้ยอันนี้สุดจริง
อันนี้โซ่ด้านในก็เชนอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนเลยพี่
ครับ อ๋อคันนี้วิ่งไปประมาณกี่โลครับ
ประมาณ100,000 โลครับผม 100,000 โลใช่ครับ
แสนโลแต่จริงๆวิ่งไม่เยอะแต่เท้าหนัก
ใช่ครับ
นะครับเล่นเทอร์โบพังไป7 ลูก
7 ลูก
นะครับโอ้ยสุดยอดคันนี้ก็คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีการตกแต่งมันที่เรียบร้อย
ใช่ครับผม
นะครับเก็บสวยมากงบประมาณถ้าเกิดแต่งประมาณนี้ต้องใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับก้อง
ครับ สเต็ปเริ่มต้นจริงๆก็ประมาณ100,000 กว่าบาทแต่ถ้าเกิดจะแบบนี้เลยก็ มีประมาณ250,000ครับพี่
250,000แต่จริงๆต้องบอกก่อนนะว่ากล้องเนี่ยทยอยแต่งไปเรื่อยๆ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับพี่
นะครับเพราะว่าเราจะเห็นกล้องกันทุกๆปีเนี่ยก็คือ
ใช่
step ของกล้องเนี่ยจะค่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยๆ
อัปเกรดนะปีนี้เทอร์โบปีนี้อินเตอร์แล้วก็มาหม้อลมเบรกหรือว่าฝาวาล์วอะไรอย่างเงี้ยครับหัว fitting ถ้าทีเดียวอย่างเงี้ยไม่มีตังค์ขนาดนั้นครับ
ครับ
อย่างหน้าเนี่ยก็ล่าสุดแต่ถ้ามารวมๆกันแล้วก็หลายแสนบาทครับพี่เอ็ม
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ใจมันรักอะพี่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
คนชอบแต่งรถนะครับอย่างนี้แหละเก็บทีละนิดทีละหน่อยนะครับอย่าง
ครับ ใช่
step แรกเนี่ยอาจจะเริ่มแบบจากการเก็บสายไฟก่อนก็หลักหมื่น
เก็บสายไฟก่อน หลักหมื่น
นะครับค่อยๆมาอินเตอร์อีกหลักหมื่นค่อยๆอย่างเงี้ย
ก็มาขึ้นอินเตอร์ เทอร์โบใช่ครับมันเป็น step อย่างเงี้ยค่อยๆแต่ว่าถ้าเอามารวมจำราคาไม่ได้เลยดีกว่า
นิดๆหน่อยๆ <laughs> นี่คือความรักของคนแต่งรถนะครับ
<laughs> ใช่ครับผม
นี่หน้าสวยมากภายนอกคือแบบลงตัวมาก
ครับผม
นะครับเบรกก็โดดเด่นนะคือเห็นมาแต่ไกลเลย
ครับ จะดูภายในไหมพี่
อยากดูเลย
อยากดูภายในนะได้ครับผม
ต้องบอกเลยว่าจริงๆการประกวดเนี่ยเขาวัดกันหลายๆจุดนะครับทั้งภายนอกนะครับภายในห้องเครื่องคันนี้เนี่ยภายในเขาก็มีของเล่นแล้วก็ในวันงานแทบไม่ซ้ำใครเลยนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยมี
ใช่ ภายใน
roll bar ด้วยเป็นการตกแต่งรถบ้านสไตล์รถ circuit
ใช่ครับแล้วก็วิ่งใช้งานได้ด้วยชิ้นไหนขวางเราถอดออกได้เลย
อ๋ออันนี้คือมันถอดได้
สามารถแยก ถอดได้ครับพี่
อย่างชิ้นนี้ก็ออกได้ใช่ป่ะครับ
ใช่ครับชิ้นนี้ก็คือถ้าเกิดไม่ชอบก็คือถอดออกได้เลย
ฮะ
นี่ครับ
อ๋อตรงนี้ก็ถอดได้
นี่ ใช่หกเหลี่ยมถอดออกได้เลยครับหรือเบอร์10เนี่ยถอดออกได้เลยทุกชิ้นครับพี่
ครับ เฮ้ยอันนี้คือข้อดีเพราะจริงๆ
ใช่ครับ
roll bar เราเนี่ยก็คือเป็น roll bar งานโชว์เหมือนกัน
ใช่ครับพี่เรามางานโชว์
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุหรือว่าพลิกคว่ำอะไรเงี้ยเอาจริงนะ
ช่วยได้นะพี่
มันก็ยังแข็งแรง
ใช่ครับพี่
นะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นเหมือนกับรถแข่งที่เขายึดแล้วก็เชื่อมจริงๆนะครับอันนี้คือเป็นน็อตยึดแล้วก็ถอดออกได้หมดเลย
ใช่ ครับผม ได้ครับผม
เบาะนี่ก็ใช้เป็นเบาะ Recaro หลังแข็ง
หลังแข็งครับผมตัวนี้ก็กระชับนะครับพี่สำหรับรถที่แต่งแล้วก็เสริมเบาะเข้าไปเนี่ยมันจะมีความกระชับ
นะครับ เดี๋ยวผมขอลองเข้าไปนั่งดีกว่าอยากรู้ว่าพอมี
ได้พี่
roll bar แบบนี้เนี่ยพอเวลาเข้าไปนั่งแล้วมันเข้าออกลำบากหรือเปล่า
ใช่ครับเวลาเข้านั่งเนี่ยเราต้องมี step นะพี่
ครับ
ถ้าไม่มี step เดี๋ยวหัวแตกเลยนะ
จริงเหรอหัวจะฟาดทั้งบนนี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับเราต้องมีเทคนิคการขึ้น
ฮึบ
ใช่ หน้านะพี่เอ็มตัวเล็กเข้าสบายเลยแต่
อ๋อกล้องตัวใหญ่
ถ้าผมต้องเอาหัวเข้าก่อน
อ๋อ มันก็ไม่ได้เข้ายากอย่างที่คิด
<laughs> สามารถปรับเลื่อนได้ด้วยครับพี่เอ็มฝั่งนู้นได้เลยครับพี่นะ
นะครับ อ๋อ ก็คือใช้งานได้ปกติเลย
กระชับ ใช้งานได้ปกติเลยครับพี่
เฮ้ยนุ่มดีอ่ะ
นุ่มดีกระชับบอกเลย
ไม่คิดว่าเบาะมันจะนุ่มขนาดนี้
อ๋อเห็นแบบหลังแข็งคิดว่ามันจะขับไกลๆไม่ได้แต่นุ่มนะพี่
นุ่มๆนะครับ นี่แต่จริงๆผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดใครใส่ roll bar นะครับมันควรที่จะมีนวมนะมีนวมหน่อยอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ก็เป็นอีก step หนึ่งที่อยากจะทำอยู่ครับพี่
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วในสนามแข่งเนี่ยนักแข่งต้องใส่หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกใช่ครับผม
นะครับ
แต่จริงหลังรีวิวนี้เสร็จผมก็อาจจะถอดออกแล้วครับพี่
ครับตอนเข้าอาจจะดูไม่ยาก
แต่ตอนอ
เดี๋ยวดูตอนออกดีกว่า
อกต้องถอยเบาะก่อนนิดนึงพี่
อ๋อถอยเบาะด้วยเอ้ยแต่
ใช่ครับเดี๋ยวขาติดพวงมาลัย
อ๋อ
นะ
จริงๆก็ดูไม่ยากนะ ก็ได้อยู่อะเพราะประเด็นคือเราก็เข้าออกรถแข่งบ่อย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าพอได้อยู่นะครับ อันนี้คือจะเป็นสติกเกอร์โหวตในวันงานวันนั้น
ใช่ครับก็คือขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับสำหรับใครที่มาติดสติกเกอร์ให้ผมงานบางแสนนะครับก็ขอบคุณนะตรงนี้นะครับที่ทำให้ผมได้รางวัลที่หนึ่ง
กล้องนี่ร่วมกิจกรรมหมดเลย ทั้งพาเลท
แล้วก็
Car Modify
dyno
dyno ด้วยต้องบอกเลยว่ารถกล้องเนี่ยเขาแต่งสวยมากนะครับ
test ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเลยจริง ๆ แล้วทุกวันนี้เนี่ยกล้องเขาเป็นสายรีโวตัวจริง
ใช่รีโวตัวจริง
แล้วเราก็ทำล้อทำยางด้วย
ใช่ครับ
นะครับ ผมแอบเห็นคันนี้ คันนี้คือเอาไว้ทำอะไร
คันนี้เป็นรถ mobile service นอกสถานที่ครับอย่างที่บอกพี่เอ็มว่าโยกอะไรจากคันนี้เรามาใช้คันหนึ่งด้านหน้า
อ๋อ แปลงหน้าคันนี้เหรอ
ใช่ครับสีขาว
ก็คือเอาหน้าจากคันนู้น
ใช่ครับผม
โยกมาใส่คันนี้
โยกมาทั้งชุดเลยครับพี่
อันนี้เป็นหน้าตัว GR
ใช่ครับผม GR ตัวเตี้ย
นะครับ อ๋อ
ครับ
มันมีอะไรที่มันแตกต่างจากตัวธรรมดาบ้าง
ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับออกรถมาก็จะเป็นไฟโคม ไฟ
เพราะว่าอันนี้เราเป็นหัวเดี่ยวมา
ใช่ครับหัวเดี่ยวแล้วก็ กระจังหน้า
ครับ
ก็จะเป็นสีดำด้าน
อ๋อ
แล้วก็โลโก้แก้วก็ไม่มี
ครับ
แล้วก็ไฟตัดหมอก อันนี้ก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันไม่มีแล้วก็โป่งด้านข้าง
ครับ
มันจะเป็นซุ้มล้อที่ไม่มีโป่งใส่ล้ออะไรก็ล้นนะครับเราก็ยกจากคันนั้นมาก็ใส่ล้อ9ครึ่ง10ครึ่งก็ไม่ล้นเลย
อ๋อ เพราะว่าจริงๆอ่ะแก้มคันนู้นอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นแก้ม Fortuner อยู่แล้ว
ใช่ยังไงก็ต้องยกออกพี่
เราก็เลยยกมาทั้งแก้มเลย
ใช่
อ๋อ เฮ้ย
แก้มไม่พอฝากระโปรงมาด้วยพี่
<laughs> มากันหมด
เอามาทั้งหัวเลยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เปลี่ยนสีแค่นั้นเอง
นะครับ ทำสีใหม่นะครับ
ใช่แล้วก็มีตัวครอบด้วยของ Revo Z Edition ครับครอบด้านล่างตัวนี้สวยเลย
ไอตัวครอบเนี้ยเหมือนของผมเลย ของผมก็มีเห็นเปล่า นี่ เห็นนะ แต่ประเด็นเลยเรามาดูแล้วเฮ้ยโอเคหน้า GR สวยนะ เพราะว่ามันมีหลาย
ใช่
ๆ อย่างที่ของเรายังไม่มีอย่างเช่นตัวโลโก้ GR
ใช่ครับ
โลโก้เราก็เป็นโลโก้ธรรมดา
แก้ว ใช่ครับผม
เราก็เปลี่ยนเป็นโลโก้แก้วได้ แล้วก็ตัวครอบตัดหมอกใช่ไหม
ใช่ได้ครับผม ใช่ครับเป็นตัวเป็นของ GR ได้เหมือนกันครับ
ของผมดีตรงที่ว่าตรงไฟหน้าของผมเนี่ยเป็น LED อยู่แล้ว
มีมาให้แล้ว
เฮ้ย
ได้นะพี่มีของเลยร้านข้างๆมีของเลย
มีของเลย
มีของเลยมีของเลยไม่ต้องรอ
เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนนะครับเอ้ยไว้เดี๋ยวต้องมาให้ชิดเปลี่ยนให้แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับเอ้ยสวย
คือมาเดิมทีเนี่ยมันก็สวยในระดับหนึ่งแต่เราอะสายแต่งรถเราก็อยากจะแต่งแหวกแนวขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ ใช่ ถูกต้องต้องบอกเลยว่าสายแต่งรถนะครับต่อให้รถจะมาสวยขนาดไหนก็แล้วแต่ครับผมต้องขอทำอะไรกันนิดนึง
นิดนึง
<laughs> นะครับแล้วก็คันนี้ทำเป็นรถโมบาย
ครับพี่
นะครับก็คือเป็นรถเคลื่อนที่ไว้สำหรับ service ล้อยาง
นอกสถานที่คือต้องบอกพี่อย่างนี้ว่าผมเป็นร้านล้อแม็กปะยางอยู่แล้วครับเวลาลูกค้ายางแตกมาไม่ได้เลยอย่างเงี้ยลูกค้าขอให้เรานอกสถานที่ได้ไหมเพราะว่าอุปกรณ์แม่แรงหรือว่ายางอะไหล่ลูกค้าไม่มีถ้าเกิดเราไม่มีรถคันนี้เราก็ต้องใช้รถอีกคันหนึ่งขึ้นแม่แรงกลับไปหาลูกค้าแล้วก็ถอดล้อกลับมาเปลี่ยนที่ร้าน
ครับ อ๋อ
แล้วก็ กลับไปใส่ให้ลูกค้าคืนอีกกลายเป็น4รอบบางทีอุปกรณ์เราไม่ครบเราก็ต้องกลับมาเสียเวลาครับพี่เอ็ม
ครับ แล้วอย่างคันนี้คือสามารถปะตรงนี้ได้เลยเหรอ
ทำตรงนั้นได้เลย
ก็คือเรามีอุปกรณ์ในนี้ครบเลย
มีครบเครื่องมือครบในนี้ได้เลย
ขอดูดีกว่า
ได้ครับพี่
เฮ้ยอันนี้คือเท่อะสติกเกอร์ด้านข้างนี่คือรู้เลยนะเพราะว่าเป็นกล้องล้อซิ่ง
<laughs> กล้องล้อซิ่งเห็นตั้งแต่100 เมตรเลยครับ
โปรโมทร้านได้ด้วย <laughs> นะครับอ๋อ ข้างในนี่คือใส่อุปกรณ์ไว้เลย
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับปั๊มลมเครื่องถอดยางครับแม่แรงอุปกรณ์นะครับปืนลมบล็อกลมนะครับครบที่นี่เลยมีไฟมีพัดลมในตัวเลยนะครับ
ก็คือกินนอนในนี้ได้เลย
กินนอนในนี้เลย
นะครับ
รถ service เวลากลางค่ำกลางคืนเราต้องติดไซเรนด้วยนิดนึงเพื่อที่แบบเราบริการอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยรถที่มาด้านหลังจะได้เห็นด้วย
อ๋อนะครับ
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุครับพี่
ป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ใช่ใช่ครับ
นะครับนี่คืออันเนี้ยก็ทำมาเป็นตู้เลย
ใช่ครับผม
นะครับออกแบบเป็นหลังคามาอันนี้คือเท่ตรงที่ว่ามันสามารถเปิดข้างแบบนี้ได้จริงๆนี่สามารถทำเป็นเวทีแล้วก็เป็นรถแห่ได้เลยนะ
ใช่ ได้เลยครับพี่
มีวงคอนเสิร์ตได้เลย
<laughs> มีครับ
ซึ่งคันนี้เนี่ยเราก็ไปตีตู้ใหม่หมดเลย
ใช่ครับเดิมทีออกรถมาจะมีแค่หัวแล้วก็ชัดซีครับพี่ตู้ก็ต้องตีมาเอง
อันนี้คือเราออกแบบให้เขา
ใช่ครับผมออกแบบให้เขาว่าความสูงความยาวความกว้างเพื่อจะตอบโจทย์เครื่องของเราได้
อ๋อก็คือเรารู้แล้วว่าเครื่องเราความสูงเท่านี้ต้องใช้
ใช่ ความยาวเท่าไหร่
ตัวเครื่องปั่นไฟอะไรอย่างนี้
ตรงหัวเก๋งต้องใช้อะไรเงี้ยเสริมเหล็กตรงนี้ต้องเป็นเหล็กหนาด้วยนะครับเพื่อที่จะรองรับเครื่องเราด้วยเพราะมันหนัก
อ๋อเพราะอุปกรณ์ทุกอย่างต้องบอกเลยว่าหนักๆทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องถอดล้อไม่ว่าจะเป็นปั๊มลม
ใช่ครับผม ปั๊มลมเครื่องปั่นไฟแม่แรง
แม่แรงเนี่ยเอาขึ้นเอาลงเนี่ยถ้าเหล็กบางๆนี่เป็นรอยหมด
ใช่บุบเลยพี่ใช่ครับ
ดีไม่ดีทะลุด้วย ต่อหัวนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตู้อย่างเดียวครับประมาณ120,000ครับ
ครับ ตู้120,000
เฉพาะตู้แล้วก็ระบบไฟมีเดินระบบไฟด้วยประมาณ10,000
เครื่องมือนี่ต่างหาก
เครื่องมือประมาณ200,000
โอ้โหเบ็ดเสร็จนี่ก็อยู่ประมาณ300,000
ครับ
กว่า
300,000 กว่าครับผม
โอ้โหอลังการ
ใช่
นะครับแล้วอย่างนี้ก็จะต้องมีเครื่องปั่นไฟก็ต้องใช้น้ำมัน
ต้องใช้น้ำมันครับปั๊มลมก็ต้องใช้น้ำมัน รถที่ไป service ก็ต้องใช้น้ำมัน
ก็แสดงว่าเวลาเราออกไป service ก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ต้องมีค่าใช้จ่ายครับก็นับจากพิกัดร้านก็บางทรายแถวขนส่งต่อใบขับขี่ระยะทางนะเริ่มต้นที่300 บาทไม่เกิน5 กิโล
ครับ
8 กิโลประมาณ500นะฮะหรือว่าถ้า10 กิโลขึ้นไปก็ประมาณ 1,000 บาทหรือถึง 1,500 บาทคุยกันได้ครับตามระยะทาง
นะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าการบริการของก้องเนี่ยก็คือเป็นการบริการ24
ครับ
ชั่วโมง
24 ชั่วโมงครับ
นะครับใครรถเสียตรงไหนนะครับในละแวกชลบุรีนะครับก็สามารถโทรมาหาก้องได้
ใช่ครับ ใกล้เคียงก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแค่ชลบุรีใกล้เคียงก็ไปได้
โทรมาคุยกัน
ครับใช่ครับผม
นะครับเราทำอะไรบ้างตรงนี้
ปะยางรับเปลี่ยนยางถึงบ้านด้วยบางคนไม่สะดวกพี่ผมทำงานอยู่แต่รถผมจอดอยู่ที่บ้านเราก็ตอบโจทย์รถโมบายตรงนี้ไปเปลี่ยนให้ถึงหน้าบ้านได้เลย
ครับ ครับ อ๋อ จัดทรงพอได้ไหม
จัดทรงก็น่าจะเป็น step ต่อไปครับพี่คือถ้าจัดทรงมันต้องมีเครื่องดัดแหนบอีกหลายๆอย่างแต่ถ้าเกิด
อ๋อ ครับ
step เบื้องต้นเนี่ยได้เลยได้เลย
นะครับอันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่สดๆร้อนๆ
ใช่ครับ ไม่กี่วันนี้เอง
นะครับ <laughs> step ต่อไปอย่างที่ว่าอาจจะแบบทำครบวงจรเลยในรถคันเดียว
ใช่ครับในรถคันเดียวครับผม
นะครับ เนี่ยเป็นไงสุดยอดป่ะคือเป็นคนที่รักรีโว่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่ใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ แล้วก็รถทำงาน
แล้วก็รถทำงาน
เป็นรีโวโตโยต้าทั้งนั้นเลย
เป็นรีโว่หมดเลยสุดยอดมากนะครับสำหรับใครที่จะติดตามก้องหรือว่าใครอยากที่จะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการแต่งรถไม่ว่าจะเป็นคันประกวดหรือว่าคันนี้
ครับ ครับผม
นะครับสามารถติดตามก้องได้ที่ไหนบ้าง
ก็มี Facebook Fanpage ก้องล้อซิ่งหรือ
ครับ
Facebook ก็ก้องล้อซิ่งเลยหรือเบอร์โทรได้เลยครับ 083 769 5438
นะครับก็สามารถเข้ามาติดตามกล้องได้กล้องเนี่ยจะคอยอัปเดตรถตัวเองอยู่ตลอดใครอยากที่จะตามหาหรือซื้อขายชุดแต่งอะไหล่แต่งรีโว่นะครับหรืออะไหล่ของรีโว่ต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็มีกลุ่มซื้อขายแล้วนะครับสามารถเข้าไปได้ที่
ครับผม
Facebook Group นะครับกลุ่มซื้อขายป้ายยาชุดแต่งรีโว่ Hilux Revo ใครอยากได้อะไรก็สามารถเข้าไปหาหรือเข้าไปซื้อขายในนี้ได้เลยครับสำหรับใครที่เป็นสายรีโวนะครับเข้ามาดูแล้วถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับใครอยากที่จะรู้อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะเข้ามาไล่ตอบไปให้
ครับ ครับผม
นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ